สวัสดีครับเพจ Plusthree auto นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Corolla Altis 1.8 ESport ปี 2015 ครับ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้เลยครับ รถบ้านแท้ๆครับผม เป็นรุ่น eSport นะครับ รุ่นพิเศษได้ชุดแต่งรอบคันครับ พร้อมล้อแม็กหล่อสุดๆ พี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถเก๋งอึดๆทนๆนะครับ หล่อๆพร้อมขับนะครับ จับตาดูคันนี้ให้ดีๆครับ ถัดมาเรามาดูที่ห้องเครื่องกันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมขับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ เข้าศูนย์ตลอด ล้อแม็กเดิมโรงงานครับ ขอบ 17 หล่อสุดๆ ครับผม ถ่ายด้านหน้าให้ชมชัดๆนะครับ ไฟหน้าหล่อมากครับ ด้านล่างพร้อมชุดแต่งนะครับ ด้านหลังครับโลโก้ Corolla Altis 1.8S นะครับ พร้อมด้วยโลโก้ eSport ครับหล่อสุดๆ ถัดมาเปิดฝาท้ายให้ชมกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ขนของได้จุใจ กระเป๋าใบใหญ่แค่ไหนไม่ต้องห่วงครับ ใส่ได้แน่นอน ถัดมาให้ดูภายในกันนะครับ ภายในดีไซน์สปอร์ตครับเบาะหนังสีดำครับ ไม่มีปริไม่มีขาดนะครับเบาะที่นั่งแถว 2 เช่นกันครับ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอน ถัดมา detail ออปชั่นนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานครับ ล็อกกระจกล็อกประตูนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังดีไซน์สปอร์ตนะครับ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน Paddle Shift ปุ่มมัลติฟังก์ชันหน้าตาประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ปุ่ม Paddle Shift นะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ครับสนุกแน่นอน ถัดมาเรามาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์137,000 กิโลเมตรครับผม วิทยุเดิมโรงงานนะครับ FM AM CD AUX ความบันเทิงครบครับ ด้านล่างเป็นระบบแอร์ครับผมเป็นแอร์ออโต้นะครับ กดทีเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน ด้านล่างระบบเกียร์เกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดเข้าง่ายไม่หลงเกียร์แน่นอนครับ พี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถไว้ใช้สักคันนะครับ ที่อึดถึกทนนะครับ สวยด้วยนะครับ พร้อมใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ Corolla Altis คันนี้ราคาเพียง 399,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ